สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้ ออกมาอยู่โคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะมื้อวานเนี่ยเพิ่นก็อ่าเลี้ยงส่งให้นะครับอ่าส่งให้ โชคดีเด้อสั่นกันครับอ่ะนะครับมื้อนี้ก็เลยออกมาพี่ละบัดนี้โคกหนองนาครับพี่นะครับ อ่ะจะขอแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องเนาะพี่น้องเนาะต่อไปนี้นะครับการถ่ายคลิปวิดีโออิหยังก็แล้วแต่หรือการโพสต์ภาพอิหยังก็แล้วแต่เนาะนะครับ อ่าถ้ามีบุคคลอ่าอื่นติดเข้ามาในคลิปของเฮาหรือในภาพของเฮานะครับ ถ้าบ่ได้รับอนุญาตจากเขา นะครับก็จะถือว่ามีความผิดถือว่าเป็นการละเมิดนะครับซึ่งโทษก็สูงนี่พี่น้อง จำคุกเป็นปีปรับเป็นล้านบ่ได้อ้าวบ่กล้าถ่ายว่าสิเอิ้นนางเอกมาถ่ายนำขึ้นไปขึ้นมาย่าน <laughs> โอ้เจ้าเอาลูกข่อยไปลงโดยบ่ได้อนุญาตบ่เสร็จได้เพราะว่าเอายากนะครับพี่น้องก็รู้สึกว่าจักกฎหมายจังไดดอกเนาะ <laughs> จักตั้งขึ้นมาจะได้ว่าคุ้มครองบุคคลอยู่ในภาพพะนะ อ่ะก็เลยบ่ถ่ายบ่กล้าถ่ายฮอดเจ้าของบ่ได้ย่าน <laughs> อ่าติดรูปเจ้าของมาบ่จะเป็นโทษอีกละ <laughs> อ่ะเบิ่งแต่รูป อ่าพื้นที่ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้นะครับพี่น้องนะครับ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าแหล่งอาหารของเฮานะครับพี่น้องนะครับ จากอ่าการที่เฮาเอาปุ๋ยเอาหยังมาใส่เข้าไปก็รู้สึกว่า อ่าได้ผลพอสมควรนะครับประกอบกับหน้าฝนนะครับพี่น้องเฮ็ดให้พืชพันธุ์เจริญเติบโตได้ดีนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ก็ มีแต่ฝนซื่อๆก็อาจจะบ่ได้ผลปานใดเนาะประกอบไปกับเอ่อ เฮามีปุ๋ยใส่นะครับพี่น้องมีปุ๋ยใส่ก็คือเป็นปุ๋ยหมักนะครับพี่น้องปุ๋ยหมักอ่าหมักด้วยจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับ เมื่อใส่เข้าไปปั๊บนะครับจุลินทรีย์ก็จะเปลี่ยน อินทรีย์วัตถุแล้วนั่นให้กลายเป็นปุ๋ยพืชได้เอาไปกิน พร้อมทั้งปรับสภาพดินนะครับจากดินเปรี้ยวดินสมให้กลายเป็นดินที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชน้ำพี่น้อง ว่าสิตัดต้นขี้เหล็กลงวัง เดือนสองเดือนก่อนยังเพียงแอวอยู่มันฟาดขึ้นท่วมหัวล่ะอาจจะได้ตัดลงละเดี๋ยวมันจะ สูงเกินไปนะครับเบิ่งกล้วยเฮานะครับพี่น้องนะครับ นะครับจากดินก้นสาดินก้นสางเปรี้ยวๆนะครับเมื่อมาเจอปุ๋ย นะครับก็เฮ็ดให้ <laughs> ดินนั่นกลายเป็นดินที่มีสภาพ พร้อมที่จะเจริญเติบโตของพืชผักเนาะนะครับ นะพี่ให้น้องเบิ่งอ่ะจังจะได้กะ อย่าลืมเฮ็ดไว้ใส่ด้วยพี่น้องได้ผลแม่นผักขาของคนใจชาวทุ่งท่วมฮอดต้นกล้วยบ่นี่อาจจะได้แต่งลงพี่น้องนะครับบ่ซั่นกินบ่ได้แท้ๆนะครับ เอานะครับแล้วพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเนาะนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ของดีคู่ดินเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ดินจะดีจะต้องประกอบไปด้วยอินทรีย์วัตถุบ่แม่นว่ามีแต่ปุ๋ยซื่อเด้ ปุ๋ยในที่นี้หมายถึงปุ๋ยตลาดนะครับพี่น้องซึ่งบ่มีอินทรีย์วัตถุ เป็นส่วนผสม นะครับบ่สามารถเฮ็ดให้ดินร่วนซุยได้ให้แต่ธาตุอาหารซื่อๆบ่นำซ้ำราคายังแพงอีกต่างหากอ่ะฉะนั้นนะครับหันปรับมาเปลี่ยนใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินเฮ็ดให้ดินร่วนซุยเฮ็ดให้ดินมีจุลินทรีย์อยู่ตลอดนะครับพี่น้อง ดินมีชีวิตเพิ่นว่านะครับพี่น้องคือของขวัญใจชาวทุ่งสังเกตปลาคาเนี่ย นะเบิ่งปลาคานะพุ่นนะครับ ครับพี่น้องนะครับอ่ะให้เห็นต้นข้าไปแล้วเนาะท่วมหัวขวัญใจชาวทุ่งเลยนะครับ นะครับก็เนื่องจากว่าดินเฮามันปรับสภาพได้นะครับพี่น้องปรับสภาพได้ เดี๋ยวนะครับ หลังจากมันว่างๆนะครับที่มันว่างจากสิปลูกหยังคนจะชาวทุ่งก็เลยเอาหญ้าหวานอิสราเอลมาใส่ นะครับเอาหญ้าหวานอิสราเอลมาใส่เพื่อว่าจะได้เกี่ยวให้งัว นะครับ นะครับเพื่อจะได้เกี่ยวให้งัวนะครับซ้ำมันว่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะนี่นะครับเลย ให้นางเอกเขากับคนงานเอาหญ้าหวานอิสราเอลมาเน็บใส่ละเขาก็จะได้เกี่ยวให้งัว ได้กินนะครับส่วนพืชผักต่างๆเขาก็ยังอยู่คือเก่านะครับ ดินขี้ดินดากดินเปรี้ยวดินส้มนะครับ หลังจากหญ้าหวานเขาติดแล้วก็จะได้เอาปุ๋ยมาใส่ซึ่งไอ้ไอ้กองดำๆอยู่หันละนะครับเป็นกองปุ๋ยที่เขาหมักกันไว้นะครับร่วมกับจุลินทรีย์ต่างๆก็จะได้ถือนำมาใส่บ่เนี่ยเพื่อความเจริญเติบโตของหญ้าเขานะครับจะได้ให้งัวให้ควายได้กินส่วนพืชพันธุ์ ธัญญาหารพัดนั่งอ่างหญ้าก็ยังคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับยังดูแลคือเก่ายังเอาไว้กินคือเก่านะครับพี่น้อง นี่นะครับเอามือแรกนี่ มีกุ้งใหญ่อยู่หันสองสามตัวเอา ส้มจันทร์เขาไปผัดใช่บ่หึ เนี่ยนะครับชมจันทร์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ปลูกไว้เป็นแหล่งอาหารของเฮานะครับ อ่ะโคกหนองนาปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์พี่น้องนะครับช่วงนี้ อันใดมันเป็นตาได้เงินว่าไปซะก่อนนะครับเอาว่าไปซะก่อนช่วงนี้งัวกำลังเป็นราคา ไม่ยังล่ะ หนูบอกให้มันบักอ่างให้มันยังเลี้ยงคู่ขวก นะครับ อ่ะกำลังปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเลี้ยงงัวได้เงินไวงานเดินเงินดี นี่ให้ดู <laughs> นะครับอ่ะก็เลย หันไปที่งัวของเฮาซะก่อนบัดนี้ส่วนพืชพันธุ์ธัญญาหารเฮาก็ โจโจไว้จะข้าวนะครับพี่น้องแต่ก็บ่ปะนะครับ เผากับหันมาปลูกหญ้าบัดนี้นะครับ ปลูกหญ้าไว้ให้งัวกินเนาะนะครับ เดี๋ยวมันเพิ่มขึ้นมาเฮาก็ได้เกี่ยวบ่ต้องย่ามันหกพี่น้องนะครับงัวตั้งหลายตัวงัวแปดเก้าตัวนี่นะครับดีบ่ดีบ่คู่เขียวกันเนาะ พูนทงไห้ทงหน้ากับปั๊บเป็น หน้าหญ้าไปเลยบัดนี้นะครับพี่น้องนะครับ อ่ะปีนี้ฝนมาเร็วพี่น้องน้ำเต็มสาแล้วนะครับ แหล่งอาหารเฮาบริยานบัดนี้ มื้อแลงก็บ่มีหยังกินแท้ๆก็ แหเต้าแล้วนี่ก็เล่าขึ้นมาก็ได้ต้มได้แกงได้ลาบได้อ้อมตัวนี้ นะครับอ่ะออกมาใส่ชีวิตอยู่กับโคกหนองนาบัดนี้พี่น้องนะครับส่วนจะไปนามาหลังจะได้นั่นก็อยู่ที่ พี่น้องเขาจะบอกอ้าว ป้าเตี๋ยวมายางลัดหนากล้องบ่ เข่าค่ายมีความผิดอีกสักบ่น้อนี่เนาะ <laughs> อย่าฟ้องกันเด้อป้าเตี๋ยวเด้อ <laughs> เขาว่าห้ามมีลูกผู้อื่นเขานำว่าซั่นว่า ครับถ้าระบุไว้ได้ว่าเป็นลูกผู้ใดนั่นระวังว่าซั่นเด้ ฮะเบิ่งมาเนาะเราปิดตาปิดหน้าอยู่จักไผ อืมเนาะ อู้คอกงัวเฮาอยู่ทางหลังครับ ปลูกไปเบิดเลยนี่หญ้า <laughs> ที่ว่างหนาเฮือนปลูกไปเบิดเลยเป็นแปลงหญ้าไปเลยบัดนี้ อ่ะปลูกไปซะก่อนเนาะพี่น้องให้หน้าก็เต็มแล้ว ยังเท่านี้ละปลูกปลูกหญ้าหวานใส่ขึ้นมาเฮาก็ได้เกี่ยวได้ตัด นี่ โอ้ยแดดพี่น้องแดดขี่ฝน อ่ะพาพี่น้องรีวิวอีกจักรอบมูดูโคกหนองนาเฮาเป็นจังได นะครับคือจะบ่อึดดอกอันวัสดุเฮ็ดปุ๋ยบัดนี้นะครับ เนี่ย สิ่งที่เขาขับถ่ายออกมาเนี่ยพี่น้องนี่ แม่นเลยเลยนี่สามารถเป็นปุ๋ยได้เลยทั้งขี้งัวทั้งหญ้าอยู่ซิกันนี่เดี๋ยวจะได้หาหมองมักดีๆเป็นปุ๋ยบัดนี้น้องพี่น้องเนาะพูด นะครับบ่ต้องซื้อบ่ต้องหยังพูดถ้าในพูดก็ ตะพืชนะครับ มันก็จะได้มาใส่พืชผักเข้าใส่ตัวบัดนี้ นะครับเดี๋ยวก็หมากอันนั้นใหญ่เดี๋ยวก็หมากอันนี้ใหญ่ก็บ่อึดกินดอกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับนี่เห็นบ่หมากพริกนี่ หมากซีดาใช่แล้ว ฝรั่งกิมจู นี่พี่น้อง อ่ะ เอาคลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงที่นี่นะครับคลิปหน้ามียังดีๆจะพอกันไหมน้องพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาอัปเดตรีวิวสิดอกโคกน้องหน้าเขาปรับเปลี่ยนไปจะไดปรับไปตามสถานการณ์น้องพี่น้องเนาะส่วนนี้กากอ้อยนะครับ สำหรับดินปูเขาก็ยัง ลงไม้ลงมือคือเก่าอยู่ นะครับพี่น้องยังเฮ็ดคือเก่าอยู่สำหรับดินปูนะครับต่อไปก็คงจะ ได้มีเวลามาเฮ็ดเต็มที่เนาะหลังจากลาออกจากงานแล้วนะครับพี่น้องนี่ วัตถุดิบกากอ้อยนะครับพี่น้อง กับปุ๋ยหมักนะครับใส่กันเป็นดินปลูกคุณภาพนะก็ได้จะคอยติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าดีๆจะพ้อกันไหมสวัสดีครับ อ่ะแปลงหญ้ากับหญ้าพ่นหญ้าเหลือหญ้าธรรมชาติงำบ่ หญ้าปลูกจักอยู่ใส่ <laughs>